ผมศักดิ์นรินทร์เสื่อมแหลม
สวัสดีครับ ผมนายศักรินทร์ศรีสชุ่มครับผม
วันนี้พวกเราสองคนจะมาสาธิตการส่งลูกบอลในรูปแบบต่างๆนะครับ ก่อนอื่นการแต่งตัวลงสนามนะครับ ก็จะมีเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นถุงเท้ายาว แล้วก็รองเท้าตามลักษณะของชนิดกีฬานะครับ
แล้วก็ก่อนการทำในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็คือเราจะต้องยืดยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างน้อยสิบสิบห้านาที เพื่อให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นนะครับ ท่าแรกท่าแรก
การสาธิต สาธิตการ วิธีการ การเขาส่งอย่างการดูบอล ง่ายสุดแล้วมั้งอ่ะ
เสร็จแล้วต่อไปเราจะมา เรียนรู้การส่งลูกบอลในรูปแบบต่างๆนะครับ
รูปรูปแบบที่หนึ่งนะครับ เราจะส่งบอลด้วยข้อเท้าด้านใน นะครับข้างในครับ ขวา ขวาขวาข้างในขวา ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับ เราจะส่งบอลด้วยข้างเท้าโดยหลังเท้านะครับ และแบบที่สามนะครับ เราจะพักด้วยหน้าขาหน้าขานะครับ แล้วแล้วส่งด้วยหน้าเท้าด้านในนะครับผม
โน้ตบุ๊กอย่าไปเรียก
และท่าที่สี่นะครับ เราส่งบอลด้วย พักด้วยอกนะครับ แล้วส่งบอลด้วยข้อเท้าด้านในนะครับ เหมือนเดิมครับผม และท่าสุดท้ายนะครับ เราจะส่งบอลด้วยหัว
ตัวเองลองหักคนเนี้ย สวัสดีให้เป็นคนรอเอาสั่งคน
พวกเราก็ขอจบการสาธิตการส่งลูกบอลในรูปแบบต่างๆเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ